สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่าน วันนี้ก็ได้ไปเชิญคุณหมอนะคะ ได้ออกมานอกสถานที่นะคะ ให้คุณหมอเขามาที่บ้าน เพื่อที่จะมาฉีดวัคซีนให้กับเด็กๆในบ้านนะคะ มีหลายชีวิตเลยนะคะ ที่จะต้องฉีดวัคซีนในวันนี้ แม่วาก็ไม่สะดวกนะคะ ขนไปที่คลินิกค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้ แม่วาก็เลยต้องเชิญคุณหมอออกนอกพื้นที่มาฉีดวัคซีนให้กับเด็กๆนะคะ ตอนนี้คุณหมอก็จัดเตรียมวัคซีนอยู่นะคะ ตัวแรกของเราก็พี่ส้มลายคราม ส้มลายครามนะคะ ตัวที่สองน้องใบข้าว นี่เข็ม3แล้วนะคะ น้องส้มแล้วก็ใบข้าวเข็ม3แล้วก็ น้องวันใหม่ น้องวันใหม่ก็เข็ม3น้องพายุ น้องพายุนี่เข็ม2นะคะ เพราะว่าฉีด ไปฉีดล่านะคะ ไม่ได้ไปฉีดพร้อมกับพี่ๆ น้องคาจิกินะคะ เข็ม2เหมือนกัน ตอนนี้คุณหมอแจ้งว่าโรคหัดแมว มาที่เมืองกาญแล้วนะคะ เข้า อยู่พื้นที่ที่ติดกับแม่วายอยู่นะคะ อันนี้น้องใบทอง น้องใบทองก็เข็ม2เราทำวัคซีนให้กับเด็กๆแล้ว แต่ว่าคุณหมอเขาก็ให้ระวังด้วยนะคะ เวลาแม่วาไปที่อื่นอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะไปเหยียบเชื้อโรคกลับเข้ามาในบ้านได้ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆความเมตตาทุกๆท่านนะคะ ที่มีให้กับเด็กๆได้รับวัคซีนในวันนี้นะคะ เราก็มาดูความคืบหน้าของน้องตุลา น้องตุลานะคะ วันนี้แม่วาก็เอาออกมาให้คุณหมอดู คุณหมอก็บอกว่าน้องพัฒนาการของน้องก็เริ่มดีขึ้นนะคะ แต่เราก็ทำอะไร ได้ไม่มากกว่านี้นะคะ เพราะว่า น้องเป็นป่วยนะคะ เกี่ยวเนื่องด้วยระบบประสาท ไขสันหลังน้องนะคะ อาจจะได้รับการอักเสบแล้วก็กระทบกระเทือน ตอนนี้น้องก็ ยังไม่ค่อย มีความรู้สึกนะคะ แต่ว่าขาน้องเขารู้สึก เขาพับขาได้ เขาดึงขาเป็นขาตรงได้ ความคล่องแคล่วว่องไวก็เยอะนะคะ ร่าเริงกินได้ คุณหมอเขาก็ ตรวจดูนะคะ ก็บอกว่าน้องอาการดีขึ้นเยอะเลย คือ ไม่ลากขานะคะ ไม่ลากขาเหมือนกับวันแรก วันแรกนี่น้องก็ยังไม่สามารถนะคะที่จะดึงขากลับมาให้นั่งในท่าชันเข่าได้ ตอนนี้ก็คือถ้าขานะคะ ถ้าเขาหงายเท้าขึ้น ก็สามารถดึงกลับให้อยู่ในท่านั่งชันเข่าได้ แต่ว่าบางครั้งก็จะไปแบบนี้นะคะ ถัดไปข้างๆ แล้วแต่นะคะ ถ้าแม่วานั่งสังเกตดูว่าเวลานะคะ เวลาที่น้องนั่งชันขานะคะ เหมือนท่านั่งชันเข่า เขาเหมือนเขาพยายามจะยกตัวเองขึ้นนะคะ พยายามจะยกตรงก้นขึ้น ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เราจะไปฝืนเขามากก็ไม่ได้ แต่แม่วาก็ทำกายภาพบำบัดให้น้องนะคะ ทำกายภาพขาก็คือตอนเช้าๆแม่วาก็จะแช่น้ำอุ่นให้น้อง ก็มีที่นวดนะคะ เครื่องนวดแม่วาก็ซื้อเครื่องนวดมาให้น้องแล้วก็นวดให้เบาๆ แล้วก็มีคลึงนะคะ คลึงตามฝ่าเท้า ตาม ขาตามน่องนะคะ แล้วก็ค่อยๆเบาๆนวดมาถึง สันหลังนะคะ ก็ทำกายภาพเช้าเย็น ทำทุกอย่างนะคะ แม่วาคิดว่าถ้าแม่วาทำทุกสิ่งทุกอย่าง เต็มที่แล้วนะคะ ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรนะคะ แม่วาก็จะรับน้อง รับดูแลน้องตุลาตลอดไปนะคะ ไม่ว่าเขาจะเดินได้ หรือเขาจะต้องพิการเดินลากขาแบบนี้นะคะ แม่วาก็จะอยู่ดูแลน้องไปนะคะ เพราะว่าตั้งใจช่วยเขามาแล้ว เราก็จะ ดูแลเขาให้ดีที่สุดนะคะ ก็ดูแลกันไปนะคะ แต่แม่วาก็ยังไม่สิ้นหวังนะคะ แม่วาก็ยังมีความพยายามอยู่ น้องเขาก็ใจสู้นะคะ ก็ดูนะคะ ความว่องไวของเขา ความร่าเริงที่เขาอยากจะเล่นกับพวกพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ไวนะคะ ไว ความไวมากเลย พักนี้นะคะ แม่วาก็สังเกตดูน้องก็จะ อยู่ในท่าตั้งชันขานะคะ บ่อยขึ้น จากเมื่อก่อนนี้ลากนะคะ ลากตัวเองนี่เป็นนางเงือกเลย ตอนนี้ก็เริ่มรู้จักแบบดึงขาบ่อยนะคะ ดึงขาเหมือนพยายามยกขา แม่วาเห็นแล้วแม่วาก็มีความหวังนะคะ มีความหวัง แม้จะ ไม่มากนะคะ แต่แม่วาก็หวัง คิดว่านะคะ วันใดวันหนึ่งอาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับน้อง อาจจะมีแรงกระตุ้นนะคะ แรงใจแรงกระตุ้นที่จะทำให้น้องลุกขึ้นยืนนะคะ นี่นะคะ เขาจะพยายามนั่งในท่าชันขานะคะ แล้วเขาก็วิ่ง แม่วาคิดว่าในความคิดของแม่วาเองนะคะ โดยรวมแล้วแม่วาคิดว่าน้องดีขึ้น จากแรกๆเลยนี่เดินแบบเป็นแบบนางเงือกนะคะ จน เป็นแผลนะคะ เป็นแผล ดีนะว่าแผลไม่เป็นแผลกดทับนะคะ มันก็แห้งไว แต่พอน้องเริ่มที่จะดึงขานะคะ ให้มาเป็นในท่า ชันเข่าได้นี่ก็คือไม่แดงนะคะ มันก็จะลดการเสียดสีเวลาน้อง ใช้ขาหน้าลากไปนะคะ ถ้าคิดว่าถ้าน้อง ไม่สามารถดึงขาได้แม่วาคิดว่าปัญหาต้องเกิดอีกแน่นะคะ เพราะว่าน้องจะต้องเป็นแผลกดทับแน่ เพราะว่าลากขานะคะ แรงเสียดสีนะคะ จากพื้นนะคะ ทำให้น้องเป็นแผลได้ แต่ตอนนี้ก็ไม่มีนะคะ ไม่มีรอยแดง แม่วาก็ต้องคอยสังเกตกลัวขาน้องเป็นแผลนะคะ ถูกับปูนมากๆ ถ้าเป็นแผลนี้ก็เดี๋ยวจะไม่ยอมเดิน ไม่ยอมพยายามลุกเลย แต่ตอนนี้ก็แนวโน้มก็ ไปในทางที่ดีนะคะ ในวันนี้ก็ได้รับนะคะ เด็กๆได้รับความเมตตาจาก FC พ่อๆแม่ๆนะคะ ได้เมตตาให้เด็กๆได้รับวัคซีน ได้มีภูมิคุ้มกันโรคนะคะ แม่วาแล้วก็เด็กๆนะคะ ลูกๆของแม่วาก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตานะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจที่ทุกๆท่านมีให้กับเด็กๆ แล้วก็แม่วาเสมอมา ก็ขอบพระคุณนะคะ ทุกๆการรับชมคลิปของเด็กๆ แล้วก็ให้กำลังใจกันเสมอมานะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ